วันนี้เป็นวันวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ห้าหรอหรือสี่
ใช่วันนี้วันที่สี่วันที่สี่มกราคมหกสี่นะครับ วันนี้จะพาปอมาตรวจ เป็นวันแรก วิดีโอนี้จะมีความยาวเก้าเดือน ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
แต่ก็หน้าใหญ่หรอกอยู่ใกล้อะ
ใส่แมส ตื่น อ้วนทำกระเป๋าเขาหล่นทำไมเนี่ย อ้วนทำกระเป๋าเขาหล่นทำไมเนี่ย
ถ่ายไว้เก็บไว้ให้ลูกดู แม่งี่เง่า
ขอเรียกหมายเลขหนึ่งหกห้าสามสักครู่นะคะ
ครับผม
เรียนเชิญคิวหมายเลข
เฮ้ตอนนี้ก็รอรับยา บำรุง ใช่นัดอีกทีวันอีกสามอาทิตย์มาฮันต้าซาว
ดูหัวใจ
ใบเสร็จ ชำระครั้งแรกของเราจำนวนเงิน หนึ่งพันสิบแปดบาท ตื่นเต้นจังเลย วันนี้หมอก็สั่งว่า ห้ามยกของ เกินสิบกิโลอุ้มโคโค่ไม่ได้ด้วย
อืม
<laughs> แล้วก็เขาห้ามอะไรอีกนะ
หาโรงแรม
เอองดงดกาแฟด้วย ห้าอาทิตย์แล้ว สามอาทิตย์มาอัลตราซาวด์ ดูตัว ตัว
หัวใจยังไม่เห็นตัวเห็นหัวใจว่าเต้นตุ๊บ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  ตอนนี้เท่านี้อยู่
เออ
ก็จิบหวังเลยอะ โอ้โหหมอบอกว่าอีกสามสี่อาทิตย์อาจจะมีอาการแพ้ท้อง ฉันก็จะ
อ้วกอาแทนก็จะต้องลำบากแน่ๆเพราะฟอก็คงจะต้องงองแง
อ้วก มันจะงองแงตลอดไปเขาจะไม่อยู่เฉยๆให้อ้วนสบายหรอก
เพราะว่าได้ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
นะ
ผู้หญิง
เอ้า ปอต้องบอกว่าผู้ชายสิเพราะแทนแต่จะบอกว่าผู้หญิง
อ้าวอ้วนตั้งกล้องเหรอ
เออ นั่งเอาไว้เอาไว้ไปตัดรวมเนี่ย เก้าเดือน อ่ะเจอกันอีกสามอาทิตย์บ๊ายบาย